ทางลัดความรวยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ สิ่งที่จะทำให้เรารวยอะนะคะ ครูอ้อเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่อันนี้จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะ ที่ครูอ้อและคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนใช้เทคนิคนี้นะคะ ทางลัดเส้นทางของความรวยทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จไปแตะความรวยอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องยึดถือยึดมั่นไว้นะคะ ถ้าคุณจะใช้เคล็ดลับนี้นั่นก็คือการที่เราอะค่ะรักษาศีลห้านะคะ บางคนอาจจะบอกว่ามันทำยากหรือมันทำไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณจะเอาเส้นทางลัดของความรวยแล้วเนี่ย การรักษาศีลห้าเป็นสิ่งจำเป็นนะคะ สิ่งหนึ่งที่คนที่ทั้งครูอ้อรู้จักและไม่รู้จัก และครูอ้อเองก็ใช้วิธีนี้นะคะ นั่นก็คือการที่เราอะค่ะมีสิ่งที่เราอะบูชาและเรายึดเหนี่ยวนะคะ ยึดเหนี่ยวในด้านของความดี ยึดมั่นในความดีนะคะ เช่นการที่อย่างบางบางร้านค้าก็จะใช้วิธีการบูชาองค์แม่นางกวัก บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรารู้สึกศรัทธานะคะ บูชาผ้ายัน แต่คุณรู้ไหมคะว่าบางคนทำไมบูชาแล้วแล้วไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ บูชาแล้วชีวิตไม่ได้เปลี่ยน นั่นเพราะว่าเขาบูชาแต่เขาไม่ได้ถือศีลห้า ฉะนั้นถ้าวันนี้อะค่ะ คุณมีสิ่งที่คุณน่ะ ศรัทธายึดมั่นนะคะ อ, อยู่ไว้ในบ้านคุณไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปพระพุทธองค์ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายคู่บ้านคู่ตัวคุณ สิ่งเหล่านี้จะเกิดแสดงผลแสดงปาฏิหาริย์และสิ่งหลายๆอย่างบางอย่างก็ไม่ได้มีเหตุไม่มีผล บางสิ่งที่เราไม่ได้เห็นไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่ได้แปลว่า มันไม่มีอยู่จริง บางอย่าง ใช้ตรรกะไม่ได้ บางอย่างใช้อีโก้ก็ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเคล็ดลับที่ครูอ้อจะบอกวันนี้หมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าให้ทุกคนจะต้องไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าคุณมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางศาสนาใดก็ตาม สิ่งที่คุณจะต้องทำและมันจะให้คุณประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วในชีวิต นั่นคือการรักษาศีลทั้งห้าข้อ นะคะ ถ้าวันนี้ใครอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงตัวเรา ให้คุณเริ่มจากสิ่งนี้ แล้วเวลาที่คุณศรัทธาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คู่กายคุณหรือศาสนาของตัวคุณ มันจะทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว ทันด่วนทันใจ สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคก็จะคลี่คลาย คลี่ปัญหาได้อย่างง่ายดายนะคะ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนที่กำลังท้อแท้ประสบปัญหา หรือกำลังอยากจะมีชีวิตใหม่ที่ประสบความสำเร็จ ลองเอาทักษะและวิธีนี้ไปปรับใช้ ครูอ้อเพจหญิงเก่งสร้างได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ